ครับก็สวัสดีครับสุขุสุคนครับ กับ L สี่สิบ ครับ อ่า ตอนนี้ มาเบิ่งผลงานการปั้นของ L สี่สิบ ครับ ปั้นเรียบร้อยแล้วครับ อ่าเบิ่งผลงานครับ อยู่นี่เจ็ดไร่ครับ ปั้นสองรอบครับ มีตมอยู่ประมาณสองไร่นะครับ อ่า น้ำมันเติมมาเมื่อเช้านี่ก็ ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยก็น้ำมันก็เบิดนะครับ ห้าร้อยก็คือเบิดนะครับ เบิดเลยเจ็ดไร่นะครับ กินน้ำมันเก่าในถังอีกนะครับ ประมาณเกือบ เกือบขีดนะครับ ก็ การปั้นนะครับมันเป็นหญ้าลายนะครับ หญ้าลายเขาก็แล่นสองรอบ บางเทื่อก็ซ้ำให้เพิ่นแหน่นะครับ ดึงสโลซ่านะครับน้ำมุมน้ำหยังพร้อม นะครับ ผลงานก็ตามที่เห็นนะครับ อ่า ก็ มื้อนี้ก็ได้เจ็ดไร่นะครับลงงานประมาณเกือบ เกือบเก้าโมงนะครับ ปั้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ แล้วๆนะครับก็คือ เขาก็ได้ถอดพานหน้าออกนะครับเพราะว่ามันลงตุ่ม ถอดพานหน้าออกนะครับเนี่ย พานหน้าเขาอยู่พูนนะครับเดี๋ยวเขาจะไปใส่นะครับ ก็สรุป ค่าใช้จ่ายก็ อยู่นี่ก็เอาขอเพิ่น ร้อยสามสิบครับ ไร่หนึ่งนะครับ ก็คงสิได้ปรับราคาขึ้นนะครับ งานต่อไปก็อาจสิเป็นปั้นร้อยสามร้อยห้าสิบ นะครับ ไทยก็สามร้อยสามสิบนะครับ ก็เพราะว่าน้ำมันเดี๋ยวนี้ขึ้นอยู่ อยู่สามสิบสี่บาทห้าสิบห้าแล้วนะครับ ธรรมดาก็ บ่เปลียงขนาดนี้นะครับเอาน้องสองมาพอดีครับ กองเชียร์ครับมาแล้วครับ เจ้าของโครงการนะครับ ครูปู น้องสองนะครับ สรุป ค่าใช้จ่าย มื้อนี้นะครับ ให้ฟัง ประมาณนี้นะครับ ครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับกับผลงาน L สี่สิบ ครับสวัสดีครับ